สวัสดีครับลูกค้าทุกๆท่านสองรถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีวันนี้มาดูโปรโมชั่นเด็ดๆกันครับ จัดมาให้เลยครับสี่รายการนะครับไซส์หกสิบ เอาแบบเร็วๆเลยครับผมคันแรกครับ หกสิบขีดเจ็ด โคมัสุตู้เก๋งนะครับผมสภาพสวยๆรถนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทยแท็กหนาๆนะครับผมช่วงล่าง firm ๆแบบนี้ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม จองภายในสิบวันนี้นะครับแถมจัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยนะครับย้ำนะครับจองภายในสิบวันนี้แถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมานะครับคันต่อมาเป็นโคมัสุ พี ซี ห้าหกขีดเจ็ด ตัวนี้ก็สภาพสวยๆตัวนี้มีใบดันมาด้วยนะครับมีลาย piping ต่อหัวสว่านหัวแยก เรียกได้ว่าออปชั่นครบคันเลยทีเดียวคันนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจองภายในสิบวันนี้จะส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับผมถัดมาอีกหนึ่งรายการครับเป็น แคท สามศูนย์หกนะครับผมคันนี้ก็เป็นไซส์ขนาดหกสิบหรือว่าหกตันมีลาย piping นะครับออปชั่นครบครบ boom arm ยาวตักขึ้นหกล้อสบายนะครับระบบทำงานว่องไวรวดเร็วทันใจแน่นอนราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับลูกค้าราคานี้คุ้มที่สุดนะครับที่สองรถสวยถ้าจองภายในสิบวันนี้ก็แถมไปเลยจัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยไม่ว่าลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลส่งให้ได้หมดครับผม ถัดมาครับดูคันต่อมาเป็น หกสิบขีดเจ็ด เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ สภาพ สวยๆนะครับแต่ตัวนี้มีลาย piping มาด้วยนะครับสามารถต่อหัวแยกหัวสว่านนะครับลูกค้าออปชั่นครบๆแบบนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ที่สองรถสวยนะครับผม ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถขุดกับทางร้านเราได้เพราะเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนั่นเองฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผม สอบถามสินค้าเข้ามาได้เลยฝ่ายขายเราพร้อมให้บริการนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยเล็งคันไหนไว้นะครับผมก็จองได้เลยนะครับผม